สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ นายสุรชัยทับทิมทอง สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ นางอรุณวรรณ วงศ์อักษะไพบูลย์
ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็น
นางกนกวรรณทูลทอง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลค่ะ
และมีผลกระทบต่อสังคมโดยรวม กระทบต่อกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีเด็กและเยาวชนจำนวนไม่น้อย เข้าสู่วงจรการซื้อขายและยาเสพติดเพิ่มขึ้น ทั้งยังเกิดความตั้งใจและเกิดจากการหลงผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ อีกทั้งยังมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่จะทำให้เด็กและเยาวชน มีโอกาสเข้าไปติดยาเสพติดเพิ่มขึ้น เช่น เด็กและเยาวชนเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้ อยากลอง ต้องเรียกร้องความสนใจ ต้องสร้างการยอมรับ การทำในสิ่งที่ท้าทาย การชักจูง และการหลอกลวงเป็นต้น ดังนั้นเด็กและเยาวชนจำเป็นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเพียงพอ ต้องได้รับการถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ และการรู้จักโทษ รวมถึงพิษภัยที่ร้ายแรงของยาเสพติด
การรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดนะครับ จริงๆแล้ว <coughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น้องๆหนูๆก็ได้เห็นกันมายาวนานนะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับ ก็อบรมก็พูดกันตลอดว่าเป็นสิ่งไม่ดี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  แต่ทำไมมันถึงมีอยู่ตลอดเวลา ทำไมถึงมีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ก็มันขายได้ มันมีคนเสพ มันถึงอยู่ได้ตลอดเวลา องค์ประกอบมันก็มีเท่านี้ครับ ผลิตมาขายมีคนเสพ ก็มีอยู่ได้ 78 ปี แก่กว่าหนูตอนนี้ 5-6 ปี วุฒิภาวะ เหนือกว่ากันไม่กี่ปี ความแยกแยะก็เหมือนกัน นะครับ วันนี้ถึงพูดได้ครับว่า มันเป็นเหมือนสิ่งหลอกลวงที่ว่าวันนี้ถ้าเราใช้
เรามาวิ่งอะไรกันเล่าตบมือพลัน โอ้โหเยาวชน เราเปลี่ยนเป็นเยาวชน มีใครอายุเกิน18ไหมจ๊ะ มีไหมมีไหมไม่มีนะโอเคนะพวกเราเป็นเยาวชนดีไม่ดี ดีไหม โอ้โห หรือจะเป็นเด็กๆ โอเคเด็กดิจิตอลนะครับโอเค ต่อไปยกมือขวาขึ้นมาบอกเยาวชนเฮ้ดังๆเยาวชน เยาวชน โอ้โหถ้าบอกว่าแบบไหนแบบไหนแบบไหน เยาวชนเฮ้ เยาวชน เยาวชน เนี่ยแบบไหน เยี่ยมอยู่แล้วแบบไหน แน่นไม่แน่น แน่นไม่แน่น ปลอดภัย เขาบอกว่าปลอดภัยต้องมาก่อน ปฏิบัติต้องตามกฎ นะ ปากย้ำตามมือชี้ระมัดระวัง ปลอดภัยต้องมาก่อนหมายความว่ายังไงบ้าง เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องหมั่นล้างมือ นะครับหมั่นล้างมือถ้าเกิดว่ามีพวกเรามีแอลกอฮอล์ติดตัวไหมครับมีไหม มีต้องมีนะ ใครไม่มีเนี่ยต้องมีนะยินดีไม่มีปัญหาจำได้จำได้ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา จับมือซ้ายเพื่อนครับ
เอามือขวาจับมือซ้ายเพื่อน
มือขวาจับมือซ้ายเพื่อนครับมือขวาจับมือซ้ายเพื่อน
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่ามือขวาจับมือซ้าย
เฮ้ยมือยากจัง
ใช่เปล่า
เฮ้ย ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา แก้ว วันนี้
วันนี้
เราอยากรู้จักเธอ
เราอยากรู้จักเธอ
เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
อยากให้เธอ
อยากให้เธอ
เป็นเพื่อนของฉัน
เป็นเพื่อนของฉัน
เราจะอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
รักนะ
รักนะ
สุบุสุบุ
โจโบโจโบ
โอ้โห ไม่เป็นไร ให้อภัย
ให้อภัย
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ต่อไปจับ
สวัสดีครับ
เขย่าขอโทษ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอามือทำยังไงไม่เป็นไรมือทำยังไง bye bye ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้อภัยยกมือให้โทษ ไม่เป็นไร ให้อภัย
ให้อภัย
โอเคฉันรักเธอ โอเค เยาวชน เอาชี้เพื่อนนะชื่อยาเสพติด จับมือเพื่อนด้วยลูกจับมือเพื่อนไว้จับมือเพื่อนไว้เยาวชน เฮ้ยเยาวชนเฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบ โอเคโอเค ดูไม่ได้แล้วทางบ้านดูบอก โอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมาก โอ้โห
เออมันเฮลดิเว้ย
โอเค
เต้นก่อน ไม่ให้
ตบมือเพื่อนหน่อย
เอาเร็ว
โอเค อ้าว
ให้โทษชนิดร้ายแรงเช่น เฮโรอีน ฝิ่น ห้าม ให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติด ให้โทษ ประเภทหนึ่งเว้นแต่เพื่อประโยชน์ทางราชการตามที่ อนุญาตเป็นหนังสือเฉพาะราย ร้ายแรงเช่นเฮโรอีน ถ้ามีผู้ใดผลิตขายจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือ
เหลือเวลาอีก1 นาทีเล่าให้เพื่อนฟังนะเหลือเวลา1 นาที ขอบคุณหัวหน้ากลุ่มด้วยสุดยอดมาก
ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีนฝิ่น ถ้ามีผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้า ไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ เว้นแต่เพื่อประโยชน์ทางราชการตามที่
อาจารย์จ๊อบเชิญตรงนี้เลยครับ
หมายความซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทสี่เว้นแต่รัฐมนตรีอนุญาตฝ่าฝืนและวางโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี
สวยไหม
ประเภท 5ยาเสพติดให้โทษที่ได้เข้าอยู่ในประเภทหนึ่ง สี่ประเภทเช่นกัญชากฎหมาย
เพื่อนๆช่วยฟังนะลูกนะเพื่อนๆช่วยฟัง
ไม่มีเสียงเหรอ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์จ๊อบ โอ้โห น้องๆช่วย
เข้าหรือส่งออกซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท3เว้นแต่ ได้อนุญาต ซึ่งต้องเป็นร้านค้าที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตขายนำหรือส่งเข้า ในราชอาณาจักรประเภทยาแผนปัจจุบันและ มี
เช่นเฮโรอีนฝิ่นห้ามให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออก หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเว้นแต่เพื่อประโยชน์ทางราชการตามที่
เอาแค่เพื่อนรู้พอแล้ว
รบต.อนุญาต
อ้าว
เป็น
หมดเวลาปรบมือให้เพื่อน
ปฏิเสธตรงๆสั้นๆ
ว่า
ว่าอะไร
ว่าอะไรดี
ว่าไม่เอา
ไม่เอา โอเค ปฏิเสธตรงๆสั้นๆว่าไม่เอาโอเคปรบมือได้ครับได้
เรียกโดยไม่ได้ยิน
เดินเลี่ยง เดินเลี่ยงเฮ้ยไม่ได้ยินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ชักชวนให้เล่นกิจกรรมอื่นๆเช่นเล่นดนตรี
เอาใหม่นะคะ
ชักชวนให้
ชักชวนให้เล่นกิจกรรมอื่นเช่น กีฬา
เออ
เปลี่ยนเป็นพูดเรื่องอื่นค่ะ
เปลี่ยนเป็นพูดเรื่องอื่นโอเค
อ่ะลูกเอาใหม่ลูก ดังๆชัดๆ
ปฏิเสธเพราะกลัว
อะไรนะ
อ่ะเลือกมาสักข้อนึงลูก
ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผู้ชักชวน
เออ
โรงเรียนหรือกฎหมาย
เอาใหม่เอาใหม่พูดดัง
ปฏิเสธที่จะได้รับ
ปฏิเสธเพราะกลัวที่จะได้รับ ที่ได้รับผู้ปกครองหรือกฎหมายโรงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคปฏิเสธเพราะกลัวเพราะว่า กลุ่มไหนยังไม่ได้ตอบครับมีเงิน
และศาสนาและสงสารพ่อแม่
พูดให้
ไป
พาไปซื้อของอย่างอื่นครับ
พาไปซื้อของอย่างอื่น
เช่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราต้องพูดก่อน บุหรี่ไม่ดีใช่ไหม เราต้องไปซื้อของอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
เช่นซื้อแอร์หรือซื้ออาหารครับ
พูดว่าไง
แจ้งคนรอบข้างครับ
แจ้งคนรอบข้างชอบครับ 5,000 ไป
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือถูกต้องครับเจ้าโหสีอะไรสีอะไร
จราจรครับ
อันนี้สีอะไรลูก
สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ
สีแดงสีแดง 5,000 สีแดง 5,000
สีอะไรคะ
ลีโอว่าไง
สี ม่วง
สีม่วง
ว่าไงลูก
เจอสถานการณ์เมื่อกี้ทำไงดี
แจ้งตำรวจจราจรครับ
แจ้งตำรวจจราจรโอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สีม่วง
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อะไร ครูใช่ไหมโอเคได้ครับได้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 
สถานบำบัด
สถานบำบัดนี่เจ๋ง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 
สถานบำบัดยาติดยาเสพ
สถานบำบัดยาเสพติดโอเคถูกต้องครับไปเลย ผู้ใหญ่บ้าน เก่ง พยาบาลโอเค
เทศบาลครับ
เทศบาลโอ้โหเอาใจน่าดูเลยสีแดง คำขวัญต้านยาเสพติดคือ
ชีวิตมีค่าอย่าเข้าใกล้ยาเสพติด
ชีวิตดีอย่าเข้าใกล้ยาเสพติดโอเคโอเคเรียบร้อยเลย
ชีวิตอย่าคิดเลย
อะไรนะ
รักชีวิตอย่าคิดเลย
รัก ชีวิตอย่ามีค่าไม่พึ่งพา
ไม่พึ่งพายา พาชาติเจริญ
ไม่พึ่งพาพาชาติเจริญโอเค
มุ่งมั่นแก้ไขขจัดยาเสพติด
โอ้ย โอ้โห สุดยอดสุดยอดไม่ซ้ำเลยนะ
ซ้ำเลย
เอา ไม่ซ้ำนะยังได้อีกยังได้อีกให้อีก2 นาทีนะให้อีก2 นาทียังได้อีกยังได้อีก ยังได้อีกได้อีกให้อีก2 นาทีแล้วคะแนนกลุ่มมาโอ้มาแล้วกลุ่ม
ชีวิตมีค่าห่างไกลยาเสพติด
ชีวิตมีค่าห่างไกลยาเสพติดเอ้าตัวเล็กมา
ทำความดีมีวินัยหนีไกลยาเสพติด
เออ
สังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน
เออสังคมอุ่นใจดิ
ยาเสพติดระวังติดคุกเสพแล้วคลายคุกระวังจะติดใจ
เอ้ย
รอยยิ้มสดใสห่างไกลยาเสพติด
รอยยิ้มสดใสห่างไกลยาเสพติดเยี่ยมมาก
ติดยาชีวิตล่มติดผม
เดี๋ยวไปตกลงไปก่อนตกลงก่อน
รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี
อะไรนะ โอ้โห
ชนดีไม่มีขายค่ะถ้าอยากได้ต้องช่วยกัน
เยาวชนดีไม่มีขาย
ติดยาชีวิตล่มติดผมชีวิตลูก
แรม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 
สงครามดับชีวิตยาเสพติดดับอนาคต
เฮ้ยได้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 
กัญชาคือการรักษาแอลกอฮอล์คือการทำลาย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
มุ่งมั่นรักษาแก้ไขขจัด ภัยยาเสพติด
ครอบครัวสุขใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยไร้ยาเสพติด
ครอบครัวสุขใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยไร้ยาเสพติดโอ้ย
เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด
เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยา
เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด
ตั้งแต่มีรับรองเลยพี่เลิกยาได้
เอ้ย
อะไรนะ
นี้มาสายนี่เหรอ
ยาเสพติดทำลายมนุษย์ประยุกต์ทำลายอดีต
เฮ้ยเดี๋ยว
ให้คะแนนอยู่ให้คะแนนอยู่มีเวลา1 นาที ช่วยกัน search
ดีมาเล่นบาร์บี้ดีกว่า
มาแล้วผ่านแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว เล่นบาร์บี้เมื่อกี้ใครได้ไปแล้วนะกลุ่มไหนได้ไปแล้ว
เล่นบาร์บี้
แล้ว
มาดูแมวบ้านพี่ดีกว่า
เมื่อรักนั้นคือความก็เหมือนคนติดยาเสพติด มีให้เสพก็มีความสุขไม่ พอไม่มีเสพ กินข้าวแกงดีกว่า
เอ้ยได้
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมขึ้นมาบนเวทีตรงนี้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 
ตั้งใจใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติด
โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ลงมานี่ลูกเอาได้เลยได้เลยอ่ะไม่เป็นไรมา ได้ไหมได้ไหม คำขวัญที่ได้
ยาเสพติดคือยาพิษอย่าหลงคิดติดยา
ยาเสพติดคือยาพิษอย่าหลงติดยา
ยาเสพติดจากพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน
โอ้ยมา
สูบบุหรี่ทำลายปอด รักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจ
เฮ้ยสูบบุหรี่ทำลายปอดรักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจอ่ะ โอ้โหร้ายจริงๆ อะไรนะ
ตั้งใจใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติด
โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมลงมานี่ลูกเอาได้เลยได้เลยอ่ะไม่เป็นไรมา ได้ไหมได้ไหม คำขวัญที่ได้
ยาเสพติดคือยาพิษอย่าหลงคิดติดยา
ยาเสพติดคือยาพิษอย่าหลงติดยา
ยาเสพติดจากพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน
โอ้ยมา
สูบบุหรี่ทำลายปอด รักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจ
เฮ้ยสูบบุหรี่ทำลายปอดรักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจอ่ะ โอ้โหร้ายจริงๆ อะไรนะ
บุหรี่ก็
เหมือนคน
ใจทำร้ายใครทีละหลายๆคน
เอ้ย
สงครามดับชีวิตยาเสพติดดับอนาคต
สงครามดับชีวิตยาเสพติดดับอนาคตโอ้โห อ้าวโอเคทั้งหมดปรบมือ
วิดีโอมีภาพแล้วก็มีเสียงรวมกันเป็นวิดีโอ ดังนั้นเวลาเราถ่ายวิดีโอเราก็ต้องดูด้วย ว่าภาพถ่ายติดไหมเสียงเข้าไหม นะเวลาดูก็เวลาถ่ายเราก็ดูอย่างนี้ไป ทีนี้วิดีโอเราถ่ายง่ายๆทุกคนมีมือถืออยู่แล้วเนาะในมือถือเราสามารถบันทึกวิดีโอได้ ถูกไหมครับ นะ ก็ ทีนี้เวลาเราถ่ายจะถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้หรือแนวนอนก็ได้แล้วแต่เราถ้าเราจะลงใน TikTok เราก็เป็นแนวตั้งเลยง่ายดีเห็นชัดหรือจะลงใน YouTube ก็แนวนอนก็ได้ Facebook ก็แนวนอนได้แล้วเวลาถ่ายอย่างเงี้ยวิดีโอมีภาพแล้วก็มีเสียงรวมกันเป็นวิดีโอ ดังนั้นเวลาเราถ่ายวิดีโอเราก็ต้องดูด้วย ว่า ภาพถ่ายติดไหมเสียงเข้าไหม นะเวลาดูก็เวลาถ่ายเราก็ดูอย่างนี้ไป ทีนี้วิดีโอเราถ่ายง่ายๆทุกคนมีมือถืออยู่แล้วเนาะในมือถือเราสามารถบันทึกวิดีโอได้ ถูกไหมครับ นะ ก็ ทีนี้เวลาเราถ่ายจะถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้หรือแนวนอนก็ได้แล้วแต่เราถ้าเราจะลงใน TikTok เราก็เป็นแนวตั้งเลยง่ายดีเห็นชัดหรือจะลงใน YouTube ก็แนวนอนก็ได้ Facebook ก็แนวนอนได้แล้วเวลาถ่ายอย่างเงี้ย ขอเพื่อนอีกคนนึงเป็นคนติดยามาชวนเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นคนไม่เสพ มา ชวนกันเสพยาแต่เราเป็นคนดีไงเราไม่เสพเราก็ปฏิเสธตามนี่เลย หัวข้อที่อาจารย์ให้มาที่คุณครูให้มาเฮ้ยยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีเราไม่เสพนะเราก็ ให้เพื่อนคนหนึ่งถ่ายแล้วเราก็แสดง อย่างนี้ก็ได้ ง่ายๆแค่ไม่เกิน นาทีครึ่ง หรือ วิธีหนึ่งเราไม่ถนัดแสดงถนัดเต้นก็ได้ เต้นเพลงไปเอ้ยยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีอย่ามายุ่งกับพี่เลยนะเธอจะเซโนโยอะไรอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆสั้นๆลองดู ไม่ยากนะครับ
ทีไหนลุกขึ้นเต้นมากกว่า3คนจะได้คะแนนพิเศษ ชมพูรับไป300น้ำตาล300สีเขียว300สีอะไร นี่สีอะไรนะ สีขาว300สีฟ้า300ชมพู300สีแดง300สีอะไรโอรส ข้างหลังสีอะไร 300ไปช่องมันช่องใครช่องมัน ช่องใครช่องมันเรียกอะไรช่องมัน ช่องใครช่องมัน ปากสีอะไรเนี่ย ไหนจะเพิ่งส่งมา ช่องใครช่องมันช่องใครช่องมัน ไอ้หนุ่ม มาเลยมาเร็ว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  ขยับมาขยับมาเว้นระยะห่างระยะห่าง โอ้
ช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ได้ไหนล่ะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นเจ้าตัว แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเป็นแอวบัลลัน
ฟังให้ดีนะ เราจะจับตรงปลายท่อ จับตรงปลายท่อแบบนี้ โอเคไหม นะ แล้วก็เอาลูกกอล์ฟเนี่ยวางบน ปากของท่อ หลังจากนั้นส่งให้เพื่อน ไปเป็นการโชว์ ขอต้อนรับสวนสยามการ์เด้นมิวสิก ถ้าหล่นเริ่มต้นที่เรา หล่นเริ่มต้นที่เรา เยี่ยมมาก จับตรงกลางได้จับตรงกลางได้ไม่เป็นไร จับปลายท่อแต่อย่าให้เกินตรงกลาง หล่นเริ่มต้นที่เรา วิธีการง่ายๆ เบาๆเบาๆใช้ สมาธิดีๆ โอเค ถ้าทำได้ปรบมือ ทุกทีจะได้ท่อ แถวเดียวแถวเดียว ใครดื่มน้ำเก็บขยะไปทิ้งให้หน่อยอาสาหน่อย ใครดื่มน้ำเก็บขยะไปทิ้งให้หน่อยอาสาหน่อย แถวเดียวแถวเดียว ห่างหน่อยลูกห่างหน่อยไม่ทัน ตุ๊กตาทั้งสองแถวแถวเดียว เราจะไปเข้าตีดีไม่ดี ดีใช่ แหม เยาวชน เยาวชน โอ้โหนี่ไม่มีแต่ไม้หน้าสามงั้นเลยเนี่ย วิธีการเล่น คนแรก จะส่งลูกกอล์ฟ โดยการถือกึ่งกลางนะกึ่งกลางอย่างนี้ฟาวยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ต้องถือกึ่งกลางเดียว กึ่งกลางโอเค ใช้ มือเดียว มือที่ถนัดมือเดียว ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนพวกเรารู้อยู่แล้วว่าการที่จะประคองลูกกอล์ฟได้ต้องใช้อะไร
ใช้มือ
มือและสติ วอกแวกไม่ได้ ครูจะทดสอบพวกเราว่าสามารถปฏิบัติได้ไหมบางคนใช้ปั๊บมือสั่น <laughs> ถ้าสั่นสั่นสั่นอย่างนี้แสดงว่า ไม่มีสมาธิถูกต้อง ถ้าหล่นเริ่มต้นที่คนส่ง หล่นเริ่มต้นที่คนส่ง หล่นเริ่มต้นที่คนส่ง จับตรงกลางเท่านั้นจับตรงกลางเท่านั้น ลูกกอล์ฟอยู่นี่ลูกกอล์ฟอยู่นี่ ใครเสร็จแล้วนั่งเลยเสร็จแล้วนั่งเลย กุญแจหล่นลูก สีแดงให้ไปก่อน500คะแนน สีโอรส400สีเขียว400ยืนได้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 ลูกยืนเลย ทีมงานช่วยบอกหน่อยยืนให้ยืน อาจารย์ครับเดี๋ยวขึ้นมาลูก